ทานลาวเรืองคาดได้โบฮอนเสียแต่ข่าวก่อนนั้นยังมีสายสามคนเต็มเบาอายุประมาณสาวปลายปีเป็นเซี่ยวกันมาตั้งแต่ค่าวอยู่ในท้องเมสายเฮห,หัวสาวพึ้นแล้วฝ่ายโพเมของสายทั้งสามคนโกหักแพ้งกันหลาย ส่วนพ่อเม่ก็ขอดมั่นผูกเสี่ยวให้กับลูกนับตั้งแต่เมื่อเกิดมาด้วยความหากักลูกว่าผ้าโบไ้แตะไถโบไ้ต้องซ้ำโกยอมตื่นว่าบุญใดโบไฮโลขออันใดโบไค้าเมื่อทรายทั้งสามยายมาถึงย้ำอยากได้เมียพ่อเม่ของพวกเขาทั้งสามจึงคิดนักว่า คันหาไข่เอาเมียแท้ซ้ำสิเป็นเฮือนเป็นซานได้บบต้นหมากหาก้าคูก็ยังบบหู้สิเข่าป่าหายิงสัต์ก็บ่เป็นเห็นปิ่งก็ยังว่าป่าลาดอยู่คันว่าเวียกงานการบบได้ดังนี้แล้วควรจะให้ไปเฮียนหู้ก,กนบดีกว่าบบเมื่อปรึกษาหาลือกันได้แล้ว ก็ตกลงกันให้ทรายทั้งสามคนไปเฮียนหู้ความทุกงาก่อรขาวจะไปเท่พอเมของทรายคนหนึ่งได้มอบแหวนคำวงหนึ่งให้ลูกตุนทั้งสั่งไว,ว้ว้าให้ใสาในยามจํำปินเท่านั้นส่วนทรายอีกสองคนเมนพอเม่บได้เอาอย่างให้เมื่อออกจากบ้านไปทรายทั้งสามคนกกไปพ่อคนพ่อคันนา และขุดเมืองอยู่แคมบ้านแห่งหนึ่งพวกเขาทั้งสามก็ไปขอเปลี่ยนกันคุดดินเบื้องวามันสีเมือ่อยปานใดขุดไปโบพอเขาวก็งัดดินจนด้ามหลัวหักเมื่อเจ้าของดินมาหอดก็เอาเรื่องนำพวกหาบจ้างแต่เมื่อทราบพวมว่าเป็นย้อนทรายทั้งสามคนจึงไล่พวกเขาหนีทันที พวกเขาถือเหตให้มาข้างหนึ่งแล้วก็อกสั่นขวัญค้อนแต่ก็สืบตอมงนาต่อไปเรื่อยๆหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามคนก็มาพ่อกับทรายคนหนึ่งกำลังควงเหง้มเอาปลาอยู่แค้มหนองแห่งหนึ่งส่วนทรายทั้งสามก็ขอลงงมเหน้ำและก่อนจะลงงมเห สายผู่มีแหวนคำก็ปปดแหวนของตนใส่ในถุงทรงแล้วพับยองวหวยอยู่แค้มหนองส่วนส้ายเจ้าของแหก็ขึ้นมาน่งอยู่ถึงบกคอกบึงพวกเขาเมื่อเห็นว่าส้ายทั้งสามคนเมามัวน้ำแตงงมแหเอาป่าอยู่สายเจ้าของแหก็จบกพุ่นจุกพี่ถอกหนี่คนนั่นพอดีพ่อแหวนคำวงหนึ่ง แล้วโกลักเสื้องเอาไว้เมื่อซ้ายทั้งสามงมเหหาป่าอยู่ดุนติบก,ก็เมื่อยจึงขึ้นมาพักเทิงบกทางได้ล้มกันเรื่องราวการหาซัดเทิงบกการเฮ็ดลกเฮ็ดหลีทางน้ำก็เห็นว่าซ้ายเจ้าของเหวว่าสูฟังได้ยางเรียนไหลหอดการสานรายส,สารเหใส่เบ็ดเทิดต้นส่อนปา่า จนทรายทั้งสามเกิดควมมพออุกพอใจกับการหาป่าหลายจึงอวนเฮียกเอาลาวมาเป็นเซียวน้ำอีกและซ้ายหาปลาก็ปุ่งใสขอดเป็นเซียวเกี้ยวเป็นเครือน้ำกันต่อไปจากนั้นซีเซียวก็ดุ่งเดินไปหน้าอีกเมื่อไปถึงศาลาหลังหนึ่งก็พอดีค่อยคำพวกเขาจึงพากันเวเซาเอาแหงแตงอยู่หัวขินอยู่หัน เมื่อกินข่าแรงแล้วพวกเขาก็พากกันนอนพักผ่อนส่วนทรายเจ้าของแหวนก็ซ่อกหาแหวนของตนว่าจะเอามาถือเลยโบเห็นเมื่อบบเห็นแล้วลาวจิงคิดว่าแหวนนั้นคงจะโบเฮียอยู่ใส่ดอกถ้าเป็นดังนี้เท้คงแมนพวกทรายที่มาน้ากันนี่แหละเป็นผู้เอาเต่จะถามน้ำไผ่ขันแมนเข่าเอาเท่คงจะบ่บกดอก แล้วทั้งคิดเสียดายทั้งหาวิธีเพื่อเอาเวนนั่นคืนมาพอค่ำมืดจืดตาทรายเจ้าของเวนก็ซ้นเซียวทั้งสามไปเที่ยวสาวในบ้านเขาพ้ากันขับล้ำทางห้องไปเพื่อให้สาวหูว้ว่าบบาวต่างบ้านสารต่างเืินมาเที่ยวเกี้ยวสาวแล้วเขาทั้งซีเข้าไปบ้านโกคมะกับเงินหลังหนึ่ง ซึ่งมีสาวพวมโยกลาลุงควงเขินฝ่ายฝ่ายไอ้ทั้งสามคุนก็อ้อมเบียนเปียนกันทักทายใจพญาใส่สาวนั้นส่วนชายเจ้าของเหวนสัมผัสขึ้นไปถึงเหือนหาลุมโพเมฝ่ายโพเมคันเห็นว่าสายต่างบ้านเท่าต่างเดนมาก็มาทักทายไตถามตามประเพณีเมื่อล้มกันมายืดยาวขาวยื่น ชายคนนี้กกหู้ว่าพอเมเฮือนนี้เป็นคนดีมีิสิสร้างปากกาวจาอารมณ์ทุนจึงกล้ากาวควมเป็นไปของแหวตนตนสูฟังพร้อมขอความซอยเหลือนำเมื่อทราบเรื่องคือแนวนั้นพอเมผู้สาวก็ขานตอบคาําจ่าวาจะซอยมือต่อมาพอเมได้ถามลูกสาวตุนถึงเรื่องล้มของผู้บ่าวทั้งสามคน จากนั้นก็บอกว่าถ้าคำนี้บาวทั้งสี่คนนั่นมาอีกคันว่าอยากหักห่วงผูกควงเป็นสู้แทน่นันให้ลูกหับปากก็ได้แต่ก่อนจะหับปากนั้นให้ขอของมันเป็นเงินแสนแหวนปอกเด้อชื่อไว้ให้ดีเด้อลูกส่วนทรายทั้งสามที่เคยล้มสาวต่างก็ว่าสาวมากตน จึงทกเทียงกันสุดท้ายก็ตกลงให้เปลี่ยนเพียนกันไปลมคืนละคนซ้ายได้ลมแล้วโบ่ห้เราสู่กันฟังส่วนสองคืนต่อมานั้นก็มีสองสายไปล้มกอนเมื่อสาวเว้าถึงของมัน่นการจับก็พากกันข้างไว้กอนแล้วโกกลับเมื่อข้าวถึงคืนที่ซ้ายหาปลาไปเห็นว่าล้มกันเขา่าโค โกของจำโกโวยากอีหลีเว้าเลว้วโกอเวนมันออกมาจำสาวไว้เลวโกกับเมือด้วยความื่นบานถึงคืนใหม่ทายเจ้าของเวนก็ไปหาพอเมผู้สาวอีกเทือนี้พอไปหอดเพิ่นก็ถามถึงรูปลักษณะของเวนจากทายคนนั้นเมื่อเห็นว่าเว้าถืกแท้เพิ่นนโกอาเวนคำวงนั้นมาทรงคืนทายคนนั้น เมื่อทายเจ้าของแหวนทับเอาแหวนแล้วก็กล่าวขอบใจตโตพอเมของผู้สาวที่เมตตาการุณาและขอขอดเป็นลูกเต้าจนถึงทุกวันนี้ก็ได้ยินคำว่าลูกหัวแก้วหัวเวนเมนพากันเบ้าตั้งแต่พุ่นมาหลังจากนั่นมาหลายวันพวกเขาทั้งสี่คนก็ถึงเวลาที่ต้องเดินทางซอกหาประสบการณ์ตื่นอีกต่อไป แต่ายเจ้าของเหสัมผัสของเงยี้ค้างเดินกับเสียวพอกล่าวคำเนียกกันแล้วก็นัดมือนัดวันมาสู่ขอผู้สาวเร้วก็จากไปหลายมือต่อมาชายเจ้าของเหก็ไปเอาพเม่ถ่วเคผงสาวมาสู่ขอผู้สาวก่อนจะสู่ขอพอเมผู้สาวขอทักทายและถามถึงเสื้อสายล้ายลอง ของบ้านสถานเหรียญยูของพอเมสายตอนท้ายก็มาล้มกันถึงค่าสินสอดของมันค่าน้ำนมพอเมสายก็กาวขอให้เอื้นค่าตามเดย้อนความถุกยากตั้งแต่เป็นย่าเป็นเฮือนมาเงินโบเคยมีกขางถุงแหวนวงโบเคยได้ชั่บ เมื่อเว้าหอดเรื่องการสู้ขอก็มายุ่งอยู่บนแหวนที่ลูกซ้ายเอามามั่นกับลูกสาวนั่นแล้วว่าได้มาแต่ใสเมื่อหูเรื่องต้นปลายสายเหตุคือแนวนั่นแล้วพอเม่ฝ่ายซ้ายก็หาทางเฝ้าเอื้อนเอาผี่ป้าหน้าลุงและลูกซ้ายฮีบกาวคำอำาราพอเม่ผู้สาวและเฝ้ากับเมื่อเหงอน